สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องตั๋นอรรถพล ลำเพลิน OFFICIAL ครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ถ่ายคลิปลำบากครับพี่น้อง ตื่นมาว่าสิถ่ายคลิปจักสองสามคลิป เพลง แต่มื้อนี้มาลุ้นว่าสิติดนะ สะแดกแห่งแม่ เทวดาของแม่ครับ เวอร์ชันแรกเนาะ เป็นของล็อกของค่อยเนาะ ก่อนที่อาจารย์สนุก ศรีมาศสิเอามาเฮ็ดทีหลังเนาะ โอ้ ตะเว็นกำลังสิตกดินอยู่ตรงกลางเวทีพอดี อยู่วัดบ้านจานครับ ตำบลหนองเหล็กครับ อำเภอศีขรภูมิครับ จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ตอนนี้ก็มีทีมงานเนาะ พ่อๆ แม่ๆ นะครับ เอาไม่เอานะครับ คนมาปูสาดถ่านะครับ โอ้ ทีมงานหดน้ำเนาะ บ่ไงครับมื้อนี้ครับ บ่ไงเลยมื้อนี้ สุดยอดเลย มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ครับพี่น้อง เออ เป็นคลิปที่ 3 ย้อนหยังวะตี้ ถ่ายคลิปบ่ได้ เพลง เวทีมวยเขาเปิดเพลง
วันนี้จะมา
วันนี้ว่าสิไปเบิ่งมวยอยู่
ชาวบ้านตำบลหนองเหล็กได้รับชมกันนะครับ มนต์เสน่ห์สิทธิดอกจาน
บรรยากาศกว้างใหญ่ครับ ไพศาล ร้านค้าหลายครับพี่น้อง เขาเจ้าค่อนข้างจัดระเบียบ ราคาดีครับ เพราะว่าให้มีอยู่แต่ร้านครับ รถยนต์ครับที่ว่าเอาของนะครับ ของพ่อค้าแม่ค้าที่เอาของมาจัดแล้วล่ะ ให้เอารถออกไปนะครับ ให้เหลือไว้แต่ร้านนะครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าดีแฮงนะครับ เพราะว่าเพิ่นย้านมันเกะกะนะครับพี่น้อง เออ เงียบแล้ว
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางวัดของเรานะครับ ก็จะ
ฮ้อนบักคักเลยครับพี่น้อง
มวย ถ้าท่านไม่ดูแล้วท่านจะ
ผมบ่ได้ย่างไปเบิ่งราคาบัตรว่าหั่น ขอโทษหลายๆ จำบ่ได้นะครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ประมาณ 50% แล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นฉีดน้ำกันไงครับพี่น้อง ไป โอ้ย เออ ก็เปิดเพลงกับใครแหน่หรือเปล่า บ่คันเปิดหมอลำ ก็ต้องมาลุ้นอีกว่ายามแลงนี่เน็ตสิเล่นได้บ่ คันเน็ตเล่นบ่ได้ผมก็บ่ได้โหลดอีกนะครับพี่น้อง คือเมื่อคืนผมถ่ายคลิปไว้ตั้งสองคลิปนะครับ บ่ได้โหลด โหลดบ่ได้ ผมก็เลยปล่อยทิ้งซ้ำนะครับ โอ้ พี่ฮอตตื่นแล้ว ครับ สวัสดีครับ รอใช้ ใช่ รอใช้ ถ่ายคลิปยากยาก ถ่ายคลิปยาก
ม้างบ้าน
เอ้า
ม้างบ้าน ที่ไหนนี่มันก็เฮ็ดตัน เฮ็ดทางดู
ไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซา พาไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาผมมื้อนี้ คู่กับแม่โดมคือเก่าครับพี่น้อง เต็นท์เขียวคู่ <laughs> นี่อะ อยู่นี่เองนะครับ จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า คุณอรรถพล อึ๊บ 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 นี่ ขออนุญาตวางของจะเข้า อยู่หม่องเซา เดี๋ยวสิลองถ่ายคลิปนี้ แล้วก็ลองโหลดเบิ่ง เข้ามาโหลดแล้ว แล้วก็สิไปถ่ายใหม่นะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆ ที่บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ครับ หัวแต่ตื่นนำละ มันเมื่อย มันเมื่อยครับ สิบ่นอนแล้วก็หาเลาะถ่ายคลิป แต่ว่าบ่ไหวอีหลี บนรถครัวก็อยู่ทางมุมหลังซ้ายสุดนะครับ ของเวทีนะครับ ไปเบิ่งเพิ่น พ่ออาทิตย์เพิ่นเฮ็ดหยังกินเนาะ อื้อหือ ได้หยังกินพ่อ
อันนี้ ยัง
ปาด ผู้มันบ่น่ะ ผู้มันบ่น่ะ
ผู้แม่น
โอ้โห <laughs> แรงนี่
กระดูกส่วน
ปาด ได้แค่ปลามาได้เส้น ก็ได้หลายแท้แม่
ก็บ่ได้เก็บมาบ่ เหรียญ
มันสิเฮ็ดหยังกินนี่พ่อ
โอ้โห ปลาสามารถเราที่จังหวัดมาแล้ว มีลวกไว้ไปแหลมเลย
มาเด้อครับ
โอ้ น้ำปลาอีหยัง
เนี่ย แม่นๆ ว่าพ่อไปกับปากเจ้าของบ่
เดี๋ยวสิเด็ก
อ้าว
เปิดปากนั่นเกลือนี่น่ะ
ยังบ่นัวซะ
ตักมาชิมจักถ้วยหนึ่งอยู่ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆ ของตั๋น อรรถพล OFFICIAL ครับผม ขอบคุณทุกคนติดตามครับ หาเงินก่อน เหรียญมีเหรียญ ไปเลยครับ แม่สิบ่สะดุ้งปะโถบ่มื้อนี้ <laughs> ตั้ม <laughs> ผู้พี่น้อง โอ้ยเนาะ โอเคครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกคนติดตามครับ